ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะลุงพลป้าแต๋นก็ได้มาจุดเทียนนะคะที่ศาลองค์พระพรหมนะคะ
เดี๋ยวนะขอแรกหน่อย มีคนสวย
พี่ๆคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
จ้า
ตอนนี้แอดอยู่ใกล้ลุงกับป้ามากเลยนะคะ
สงสารเจ๊ไหม
มาถูกมุมแล้วถือว่ามีบุญนะคะ
เจ๊รักน้องไหมรักค่ะ
ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะเพราะว่ามันดึงกันหลายคนเด้อ
ก็อยู่กับ ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะครับ แล้วก็ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าหน้านวลมากครับตอนนี้
เสียงภาพเลยใช่ไหม
พี่นาทีของเราหลังจากใช้ครีมมา
ดูนะ
Congratulations ค่ะคุณลุงพลป้าแตน business สู้ๆ
สวยมากครับทีมแอดมินแล้วก็
นี่ค่ะ วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ทีม โค้ชก็วิ่งนะครับ
ทุกคนคอมเมนต์ซิว่าลุงแต่งตัวเป็นยังไงวันนี้ เหมือนนักธุรกิจเลยนะคะวันนี้
CEO นะครับวันนี้ลุงเป็น CEO
สวัสดีจ้าบ่าวอุดรไทย USA นะคะแอดมินของเรามาแล้ว เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยว
ได้
ทุกคนจะปวดหัวนะคะ
ครับ หืม
ดู
เป็นลูกน้องครับ
อ๋อเขาด่าไปแป๊บนึง เดี๋ยวเอ็มตั้งกล้องแป๊บนึงนะทุกคนจะได้ไม่ปวดหัว
ป้ากำลังจุดธูปจุดเทียน
หามุมดีๆให้
แอดขอเงียบเสียงก่อนนะคะ
ดูลุงหล่อมากเลยวันนี้
รอแหลมเลยใช่ไหมคะคุณโฟโฟบอกว่ารอแหลมโอเค คุณอาราตรีบอกว่า Uncle พล so handsome
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มือพนมมือค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นไหม ไม่มีใครบัง ได้จ้ะ เห็นยัง เดี๋ยวตั้งขากันแป๊บนึงนะ เปรี้ยว
น้องแนนน้องเปรี้ยวนะครับยังไม่รู้จัก
คนนั้นแนนเปรี้ยวแอน
สาธุค่ะ สาธุ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนขวา
จุดเทียนนะคะ
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง โค้ชกวินครับ
เขายอดทะลุเข้า มันเกาะเดือน มีทูบไหมกำมือ
รู้จำครับถวายเครื่องสังเวย
อยู่ในรังอยู่ในบ้าน
ไม่มี เดี๋ยวไม่ต้องไปให้ไม่ต้องไปครับ
เดี๋ยวผมไม่เอานะ
ไปแล้ว
แกจะไม่เห็นเลยสิ
เขารู้เขามันเก็บเด็กรูป
เนาะอยู่ในรังในชั้นนะครับ ตรงประตูทางเข้าอ่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็การบวงสรวงนะคะเปิดบริษัทใหม่
คิงดราก้อน
ทางโน้นเนาะ
แล้วก็ เป็นที่จะมารำถวาย
ไปถวายเครื่องสังเวยนะครับ ถวายเครื่องสังเวยกันนะครับ
ต่อไปนะคะก็เป็นการถวายเครื่องสังเวยนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดมากแอดต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันดึงสัญญาณกันนะคะพี่ๆแต่ตอนนี้ก็ พอจะดูได้อยู่เนาะ
เรียนมาดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคซีโร่นะครับไม่พลาดนะครับ
<laughs> ไม่พลาดค่ะน้องเอ็ม น้องเอ็มถือสองกล้องเลย <laughs> เมื่อยไหมจ๊ะ
ลุงพลป้าแต๋นครับ
เตรียมถวายเครื่องสังเวย
คนเยอะมาก
ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ ภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะแค่พอดูได้ต้องขออภัยนะคะพี่
เขียวนะมันเหนียวซับ
ต่อไปก็เป็นการบวงสรวงนะคะ บวงสรวงเครื่องสังเวย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๋งสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
เปิดให้หน่อยเร็ว
ตามรั้ว ตามรั้วมาไม่ทัน
ทูบไปยังครับทูบอยู่มานี่สิ
มายัง
ทูบหน่อยครับทูบหน่อย
ไปแช็คด้วย
ไปเช็ค พี่นัทไปเช็ค
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวบางทางเข้าออกนะคะ ต้องเหลือไว้ด้วยเผื่อเพื่อนเดินมานะคะ
เพื่อน เอาถือให้ป้าแป๊บนึง
นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้
เครื่องสังเวยนะคะ ตอนนี้อยู่กับแอดมินด้วยนะคะ